ワイルドキャノンバースト。
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นทางด้านของ บู ZENKAI นะครับ เพิ่มเติมคือตอนนี้แกมี Equipment ใหม่นะครับ ที่ใส่ได้เฉพาะแกเหมือนกับ Legend Limited เลย เออ ซึ่ง stat แม่งโคตรจะโหดนะครับ โอ้โห ดูดิครับ ดู stat โดยรวมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละสล็อตของมันดีกว่านะว่าบวกอะไรบ้างนะ ช่องแรกนะครับมี Blaze ของ Strike Attack Blast Attack แล้วก็ Strike Defense แล้วก็ Blast Defense สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เรียกว่าช่องแรกนี่เหมือนใส่ทางด้านของ ZENKAI buff มาเลยนะ ตัวหนึ่งนะ โอ้โห โคตรเยอะ คุณผู้ชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเป็น Base Strike นะ โอเค ส่วนช่องกลางนะครับ ส่วนช่องนี้เนี่ยก็จะมี Damage Inflict นะครับ ก็คือถ้าเต็มเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี Strike กับ Blast Defense เนี่ยเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสมาชิกในทีมเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวละครนี้นะครับ เป็น episode จาก mijin Buu ซาก้าแซนั่นเองนะ ก็คือต้องเล่นคู่กับทางด้านของ episode นี้ด้วย หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนช่องที่สามเนี่ยจะมี max เลือดนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ เมื่อจบ combo นะครับ ก็ทำงาน สอง ครั้งนะครับ โดยที่ไม่สามารถซ้อนทับกันได้เนาะ ส่วนของทีมก็จะคล้ายๆกับทีมเก่านะ ก็เปลี่ยนทางด้านของโกคูตายเกิดแล้วก็เป็น mijin Buu แทนนะครับ ก็เป็นตัวละคร สาม ตัวหลักนะครับ จาก mijin Buu ซาก้านะ ส่วน Equipment นะครับ ชิ้นที่ สอง ก็มีทางด้านของป้องกันทั้ง สอง ค่า โจมตี สอง ค่า แล้วก็ max เลือดนะ ชิ้นสุดท้ายก็เน้นไปที่ Strike Attack นะครับ เพราะว่าตัวละครนี้เป็นสาย Defense ก็จริงนะ แต่ว่าเมื่อจบการโจมตีเนี่ย มันจะได้ความรุนแรงของ Strike Damage ใบถัดไปแรงขึ้นนะ อืม ก็ถ้าบวกไปเพิ่มก็มีสิทธิ์อัดไปใบหนึ่งก็อาจจะคุ้มกับเลือดที่เสียมาตอนที่รับ damage ตอนแรกก็ได้นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน พี วี พี เลยดีกว่านะครับ ไป เฮ้ย mijin Buu ซาก้าเหมือนกันเหรอ โอ้โห แจ๋วจัด เอาดิ มาครับ เปิดมาเป็นซูเปอร์ไซยาสามด้วยกันทั้งคู่แล้ว blast ไปจังหวะนี้ แล้วผมเลือกล็อกหลบ แต่ว่า อื้อหือ คู่ต่อสู้นิ่งจัด จังหวะนี้ก็สลับเลยละกันครับ มาแล้วทางด้านของการรับ damage การฟ้ามาเลย โอเค เราโดน damage นะครับ ก็สล็อตที่สามของจอมมารบูก็จะทำงานนะ บวก damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค การฟ้าไปเลยครับ เป่าลม โอ้โห แล้วติดเฟนครับ จังหวะนี้ บูน้อย blast ไปครับ บวกกับว่า unique ของมันเนี่ย ก็คือถ้ามันโดนโจมตี เอ่อ จบ combo เนี่ย strike ใบถัดไปมันก็จะรุนแรงขึ้นอีกนะ ของจอมมารบูนะ โอ้แล้ว Rising Rush มาแล้ว กดเลยละกัน แล้วเหมือนบาจินเบจิต้าจะไม่ได้เล่นนะฮะ เตะ blast รัวไป เรียบร้อยครับ ตายครับ ก็ความสามารถข้างๆของ mijin Buu นะก็จะ มี main ability ที่รีเลือดเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็บวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ส่วน unique เนี่ยก็จะมีทางด้านของล็อก Strike Art คู่ต่อสู้ แล้วก็ล็อกคู่ต่อสู้ไม่ให้เปลี่ยนตัวอะไรประมาณนี้นะ โดน damage ก็จะฟื้นฟูเลือดขึ้นมาด้วยแล้วกัน เฮ้ย หลบสวย โอ้โห มันเตะแรงมาก มันเอาคืน โอ้โหสองใบ ล่วงไหมนี่ โอเคหลุด combo ฮะ สลับ โอ้โห สลับมาเจอกันทั้งคู่ แล้วเขาหลบได้ดีกว่าครับ โดน blast มาจังหวะนี้ blast มาอีก แล้วสลับทางด้านของเบจิต้า กด Rising Rush มาเลยครับ ตาย เบจิต้าไม่ได้กดเมย์เลย ไม่คุ้มเลยฮะ ตายก่อน ไม่เป็นไร น่าจะไหวอยู่ ตัวละครเหลือเหมือนกันเดะ สลับโกคูอีกทีนึง blast ไปครับ เจอทางด้านของจอมมารบูฮะ จังหวะนี้ต้องเก็บทางด้านของเกตสวิชเพื่อจะทำการปลดแอก ชาร์จพลังคลื่นเต่าแล้วเหมือนจะพอดีและพอดีจริงๆ กดเลยครับ การ์ดเขียวบนมือสองใบนะอย่างนี้ ยื้อครับ ยื้อพร้อมยิง หลบไปก่อน เฮ้ย โอเค จอมมารบูกดรีเลือดขึ้นมาครับ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย โดนโลหลอก แต่อย่างที่บอกไว้ ถ้ามันกด ทางด้านของ เอ่อ unique gauge มาเราเนี่ย เราจะเบากว่านะ เพราะมันจะรับ damage ได้น้อยลงนั่นเอง แต่ถ้าเขายังไม่กดเขาก็จะโดนเต็มเต็ม ยัดมาขึ้นเต่าดอกนี้ โอ้โห แต่ว่าดาวเขาเยอะมาก ครึ่งหลอดเองเออ blast อีกทีนึง โอ้โห แล้วเขาใช้คืนครับ จังหวะนี้สวยละ การ์ดเขียวฟื้นเลือด โอเค เขาการ์ดเขียวผิดเหมือนกัน ใส่ก่อน blast ไปครับ สลับเป็นเบจิต้าเลย การ์ดฟ้า โอเค แต่ว่าเรายังมี main ability ของจอมมารบูนะ เอาไว้หลังจากมันยิงขึ้นเต่าเราก็กดเมลีเลือด โอ้โห เชี่ย โดนว่ะ บังคับโดนฮะหลบไม่ได้ โอ้ครึ่งหลอดแล้วกดเมนกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ตะกี้อะไรเหรอ โดนดิเฮ้ยหลบ หลบกลับ หลบอีกหนึ่งทีตึงกว่าไง จังหวะนี้ได้เวลาอัดคืนครับ เก็บบลาสให้กับเบจิต้านะเพราะว่าเบจิต้าเป็นเล้งใช้ จะได้แรงกว่าจอมันบูนั่นเองแบบนี้โอเค เฮ้ย ไปเลย Final Flash ไม่ใช่นี่มันอะไรกันนี่ โอเค จี จี ครับ
おめえこそやるじゃねえか、ベジータ。
โอ้โห จี ที ว่ะ ไหวปะเนี่ย
いいんか、ベジータ。
มา
おめえの出番がなくなるかもしんねえぞ。
สิบเจ็ด หลบ โอเคบลาสไปครับ แรงอยู่นะสามดาวก็จริง แต่ตัวใหม่ไงบลาสไปอีกครับ สลับเบจิต้าเลยเก็บทางด้านของยูนิเกต การฟ้ามาเลยสวย มันจะได้รีบเต็มรีบเปลี่ยนรีบใช้นะฮะ เฮ้ยเหมือนจะหลบได้ ล็อกหลบโอเค พาเพื่อนหนีหรือเปล่าอ่าไม่มาหนีผมก็สลับจอมันบูกดไลซิ่งรัด <laughs> เขาเปลี่ยนตัวออกไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับ ตายเลยตัวแบกตัวแบกเขาตายไปแล้ว มันจบแล้วล่ะเกมนี้ โอ้โดน สลับตัดขี้ครับ หมดเอ้ยยังไม่หมดอีก เก็บลูกแก้วก่อนบลาสไป
ボーケさ
การ์ดเขียว สอยทิ้งไปบลาสไปชนครับ หลบ
交代だ。
บลาสล็อกหลบแบบดิจิตอล
行くぞ、
แล้วโดนผมไงบลาสนะครับ สลับจอมมันบูเลยให้มันเปลี่ยนตัวเป็นสิบเจ็ดแล้วเราก็ลุมตีนฮะโอ้โหแล้วกดออกทันที จี จี ครับ โอ้โหเกมนี้โอ้โหตัวละครมาแล้วเราไม่มีตัวละคร ฆ่าพวกสองหลอดนะครับหรือว่าสองชีวิตด้วยน่าจะเออน่าจะนานเกมนี้
よし、
น่าจะต้องเก็บ
なんとかなるかと。
ไลซิ่งรัดแล้วใช้เลยนะแบบไม่ต้องสนใจ ตัวมันไม่มีมีตัวไหนตายเลย โอเคโกฮังมาแล้ว สลับเบจิต้า การ์ดฟ้าต่อเนื่อง โอ้โหหลบไม่ทัน โอเคเกรดเราเต็มละ สลับเบจิต้าเลย ตัดคีย์เขา เขาน่าจะสลับโกฮังเฮ้ยไม่ใช่ผิดแผน โอเคยังได้อยู่ปล่อยไปลูกจอมันบู โชว์พลังของ Equipment ใหม่ของนายหน่อย บลาสไปก็ถือว่ากลับมาเล่นได้อยู่ตอนนี้ พอป่วนสีน้ำเงินได้อยู่ฮะ ตาทีมาเลย โอ้โหนี่ขนาดมีบัฟ กันแพ้ธาตุนะ ตอนยูนิเกตเขาเต็มแล้วใช้การ์ดฟ้าอุ้ยหือ ตึงจัด สลับเบจิต้าครับตัดคีย์เขาเลย เผื่อเขาไลซิ่งรัดก็ให้เขาใช้ไปเลย การ์ดเขียวก่อนจังหวะแรกแล้วกด main ability ครับก่อนที่จะไม่ได้กดเกมนี้ เฮ้ยเจอ แล้วโยนการ์ดฟ้าไปด้วยความหมั่นไส้โดนไง แล้วล็อกหลบมาสวิชเป็นโกคูแดช ไหลกระแทกเข้าไปบลัสอีกหนึ่งทีโอ้โหหลบไม่ทันครับ อ่างั้นก็วัดกับปะล่ะ <laughs> วัดกับพี่อ้วนปะล่ะ กล้ากดสีฟ้าไลซิ่งรัดอย่างนั้นเหรอ โอ้โหแทบไม่เข้าอ่ะ ไม่ตายแน่นอน โอเคเราจะรีเลือดกลับมานะจากการรับ damage โอ้โหเด้งกลับมาล้านหนึ่ง นี่ยังไม่รวมกับกด main ability ของตัวเองแล้วก็เบจิต้าน่าจะกลับมาเต็มหลอด <laughs> แล้วเขา Rising Rush ไปแล้วแบบนี้ก็เข้าทางผมด้วยไงผมไม่มีใครตายเลย blast ไปครับ blast ไปอีก โอเค หลบ ล็อกหลบอือหือนิ่งจัด blast นะครับ สวิช อ้าวเต็มแล้วเหรอวะผม ผมไม่ได้ดูเล่นเพลิน ไม่เป็นไร ถ้าเอามาลงชีวิตนี้ได้ก็โคตรคุ้มเลยเพราะมันจะเสียหลอดตัวต่อไปอีกน่าจะเกือบหมดหลอด จากการยิง รอบนี้ เอาไปกินใบแรก ผลักมันออกไปบลาสอุ้ยมันหลบสวยป่ะชิบหายแล้ว เอาหือเอาหือ เอาฮิตสุดท้ายไม่สำเร็จเพราะขึ้นเต่าชาร์จเสร็จแล้วตายหรือเปล่า เอออึดอยู่นะเนี่ยมัน แท็บ หลบ กด ปึ๊บ โหจังหวะนี้ถ้าการ์ดฟ้าได้มันตาย หลบทันครับแล้วเราโดนไง เฮ้ย ปล่อยเลย ทำไมมันเก็บไรซิ่งคัดเร็วจังวะเรายังไม่ได้กดเลยผมกดไม่ได้ตัวทีมมันมันเกรียนมาก โอ้โหเลือดมันเด้งกลับมาอีก สลับจอมมารบูตัดคอมโบอุ้ยตัดนานไปหน่อย โอ้แล้วสวยละ โดนครับ เฮ้ยแต่ ยู แอล เบจิโต้ก็ดาวเยอะนะของเขาแต่เขาตีเราไม่ค่อยเข้าเลย เอาคอมโบแต่ว่าผมกด main ability ทิ้งไว้ โดน damage ฟรีดีครับ โดนคืนครับนี่ไง แล้วผมไม่ตัด combo แล้วแต่ว่ามันรู้ทัน การ์ดฟ้ามาจังหวะนี้แชร์ damage กันหน่อยครับโบะ อือ โอ้โหไม่ได้ว่ะ เหมือนจะแย่เกมนี้ ตัดคีย์เขาเลย บังคับให้เขากด main เอ้ากดจริงว่ะคิดว่าจะเปลี่ยนตัวเอาคี ก็สวยดีครับกดไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหเกือบตายบลาสชน สลับแล้วจอมมารบูออกมาเป่าลม โอ้โหแล้วหลับไปเลยแรงจัด การ์ดเขียวพร้อม Rising Rush จังหวะนี้เอาดิ เกมพลิกอะบลาสอะ กด Rising Rush ไปเลยอะ เดาได้อีกนะ หลบ บลาสโอ้โห โอ้โหเกือบตาย เลือดเด้งกลับมานิดหน่อย หลบอีกหนึ่งทีสลับเบจิต้าสลับเบจิต้าโอ้โหทำงานเป็นกระบวนการ ตายไปดิ เอ้ยเหลืออีกใบหนึ่งเอ้ยเหลืออีกหลอดหนึ่งเกือบเกือบปล่อยจอย โอเค โดนดิครับ ตุยไปดิบลาส ล็อกหลบโอเคปิดฉากด้วยจอมมารบูสวยๆครับจีจีจ้า
お前弱い。つまらないぞ。